โอเคก็ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ที่ผมภูมิจะแผ่ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic หรือว่าเกมถังซานภาคหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับต้องขอย้ำเนาะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเถื่อนนะครับไม่ใช่เซิร์ฟแท้นะครับแล้วก็ผู้ให้บริการเนี่ยเป็นประเทศเวียดนามนะครับขอย้ำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการติดต่ออะไรเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากหน่อย แต่ว่าเขามีแอดมินคนไทยนะก็อาจจะแบบสะดวกสบายขึ้นเล็กน้อยอะไรประมาณนี้นะครับก็ช่วยได้พอสมควรอยู่เนาะแล้วก็ในวันนี้นะครับมีเพื่อนๆถามเข้ามาในเพจและกันเนาะว่าผมเนี่ยนะครับพอดีมีปัญหาเรื่องการเติมเงินไม่เข้านะครับเติมเงินแล้วไม่ได้เหรียญฟอกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับฟอกคลอยเนี่ยเราควรทำยังไงดีนะครับเนาะอยากให้ผมเนี่ยเข้ามาเป็นกระบอกเสียงหน่อยเอาตรงๆนะส่วนตัวผมเนี่ยคือไม่ได้รู้จักกับทีมงานหรือว่าอะไรนะครับขอย้ำเพราะว่าอย่างที่พูดไปนะว่าเขาเป็นประเทศเวียดนามเราจะคุยกับเขาเนี่ยก็ยากแต่ว่ามันมีวิธีติดต่ออยู่นะครับนะอันดับแรกให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับเข้าไปที่ Discord นะครับของเขานะ Discord เนี่ยมันจะติดไว้ตรงที่ตัวของเพจ Facebook อยู่แล้วใช่ไหมเผื่อใครเข้าไปเนี่ยเขาจะมีลิงก์ Discord ไว้ให้อยู่แล้วเดี๋ยวผมเข้าเพจให้ดูก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเข้าเพจให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งแล้วกัน เผื่อเพื่อนๆจะได้แบบเข้าใจกันนะครับ โอเค โอเคอันนี้คือเพจ Facebook ของทางเกมนะครับทางเกมเขาเลยนะตัวนี้นะครับอ่านี่อันนี้คือเพจแล้วก็เขาจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้เสมอครับอันนี้คือ Discord ลิงก์ Discord เห็นไหมนะครับเห็นไหมเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนครับใครมีปัญหาหรือเติมเงินไม่เข้ารบกวนนะครับรบกวนเข้า Discord ก็คือ Discord ตรงนี้เพราะฉะนั้นวิธีง่ายๆนะครับนะบอกผมเนี่ยผมก็ไม่สามารถช่วยเพื่อนๆแก้ได้อันนี้พูดตามตรงเลยนะไม่ได้กวนโอ้ยหรือว่าอะไรเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องของเขาเลยผมไม่ได้ใช่ทีมงานนะเผื่อใครทักมาถามผมว่ามีปัญหาอะไรเนี่ยช่วยติดต่อทีมงานให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่ทีมงานนะครับผมก็แค่เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งเป็นนักรีวิวเกมอะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าเรามีปัญหานะครับเนาะเขาบอกว่าให้ติดต่อไปทาง Discord นี้อ่าแล้วก็ Discord เนี่ยสังเกตครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับมันจะมีช่องทางภาษาไทยตรงนี้นะครับแล้วก็แอดมินที่ดูแลกลุ่มเป็นคนไทยเนี่ยนะครับเขาจะคือคนนี้ นี่นะนี่เห็นไหมนะครับสามารถทักเฟซส่วนตัวของเขาเอ้ยทักทักไอตัว Discord ส่วนตัวของเขามาได้เลยนะครับตรงนี้เห็นไหมรูปสีเหลืองๆนะครับเราสามารถทักไปแล้วก็แจ้งเข้าไปได้เลยนะครับนะผมแจ้งไปแล้วครับต้องการรอทางทีมงานเขาตอบอยู่อะไรประมาณนี้คือเราต้องทักส่วนตัวไปหาแอดมินเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะเคลียร์ปัญหาให้ว่าเราเติมเงินเข้าไม่ได้แล้วเขาก็จะเอาไอ้ตัวเลข ไอ ดี ของเราเนี่ยไปให้เขาเช็คให้ดูอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็หลักๆเนี่ยอันนี้คือวิธีแก้ไขนะครับเนาะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามา Discord แล้วก็เข้ามาบอกแอดมินนะครับนะบอกผมเนี่ยผมช่วยไม่ได้แต่ว่าผมก็สามารถทำคลิปวิดีโอเนี่ยมาบอกเพื่อนๆได้ว่าสามารถทำอะไรยังไงได้แล้วก็เป็นกระบอกเสียงสักเล็กน้อยให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับแต่อย่างที่บอกนะว่าผมเนี่ยไม่ได้รู้จักกับเขาเลยนะเพราะทีมงานเนี่ยเป็นในส่วนของประเทศเวียดนามนะนะฮะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันนะครับสวัสดีครับ